ก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมนายกนก วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆทั้งบ้านนะครับ หลังจากที่ผมเปิดให้ถามใน ไอ จี แล้วก็ Facebook นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพักของผมพอดีครับ ก็ว่างๆ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปตอบคำถามแบบนี้บ้างครับ เผื่อใครจะได้เอาไปใช้เอาไปปรับใช้อะไรอย่างนี้ เผื่อเจอคำถามโดนใจอะไรอย่างนี้ก็จะแลกแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดกันครับ โอเคครับ มาดูคำถามแรกกัน เริ่มฟิตต้องเริ่มยังไงบ้างครับ เริ่มฟิต ถ้าหมายถึงฟิตหุ่น เราก็หาความรู้ก่อนเลยครับ ว่าท่าเล่น ท่าไหนเล่นยังไง เราต้องการส่วนไหน แล้วก็พอได้ปุ๊บเราก็ลองเอาไปทดลองที่ยิมดู ถ้าเราไปที่ยิมแล้วเรากลัวแบบคนมีกล้ามตัวใหญ่โหดๆอะไรอย่างนี้เขาจะเสียงดังใช่ไหม แต่จริงๆเขาเขาไม่ไม่ไม่ได้ใจร้ายอะไรแบบนั้น เขาใจดีเออเราก็ไปถามเขา เขาอาจจะแนะนำได้ แต่ แต่ก็ถาม ไม่ต้องถามเยอะ ถามแค่แบบนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มาประยุกต์ใช้เออแล้วก็ศึกษาเรื่องโภชนาการ อะไรแบบเนี้ยให้ปรับให้ถูก เออว่าเราควรกินเท่าไหร่ กินข้าว กินน้ำ กินโปรตีนอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ คำถามถัดมานะครับ คิดถึงแฟนเก่าอยากให้เขากลับมา โอ้โห ถ้าคิดถึงแฟนเก่า เราก็ต้องทำตัวเราให้ดีครับ ถ้าเราอยากให้เขากลับมาจริงๆ เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเราให้เขาเห็นครับว่าเรามีดีพอที่จะให้เขากลับมา เออ ก็ประมาณนี้ครับ คำถามถัดมานะครับ How to move on move on ที่ดีที่สุดคือ ออกจากมุมเก่าๆครับที่เราเคยอยู่ ไปหาของกิน หรือว่าไปทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ ไปทำ หรือว่าไปเที่ยว อืม หรือว่าเราจะเริ่มทำอาหาร หรือไม่ก็ลอง ลองไปหาร้านอาหารที่ชอบ แล้วไปกินอะไรอร่อย อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราอยู่แบบมุมเดิมๆ ที่เก่าๆที่เราเคยอยู่มันก็คุ้นคิด คุ้นคิดอยู่แบบนั้นครับ จนทำให้เราไม่พัฒนาตัวเองไปไหนครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือไปเปิดมุมมองใหม่ๆ โอเคครับ คำถามถัดมา คิดว่าผมหล่อพอจะมีแฟนไหมครับ <laughs> หล่อหล่อครับ คนถาม นี้พูดจากใจครับ หล่อจริงๆ ก็มีความมั่นใจอีกนิดครับ ก็มีแฟนให้ มีแฟนได้ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ คำถามถัดมา เพาะกายแล้วได้อะไร แล้วทำไมถึงชอบเพาะกาย ถ้าหมายถึงกีฬาเพาะกายก็ได้เป็นรางวัล แต่แต่กีฬานี้ก็รางวัลเงินรางวัลไม่เยอะนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือมีสปอนเซอร์เข้าหรือว่ามีคนรู้จักในแวดวงมากขึ้น ถ้าเรายิ่งมีคนรู้จักมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งสร้าง อ่าโปรไฟล์ให้ตัวเองได้มากขึ้นเท่านั้น เราอาจถ้าเราเป็นเทรนเนอร์เราก็จะมีลูกค้าเข้ามากขึ้น มีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้น หรือถ้าเรามีธุรกิจยิมส่วนตัวอะไรเงี้ยเราก็จะมีความมั่นคงทางธุรกิจมากขึ้นเนี่ยผู้คนก็ไว้ใจในธุรกิจของเรามากขึ้น แล้วทำไมถึงชอบเพาะกาย ต้องเริ่มจาก อ่าตอนที่ผมเริ่มเล่นบอลเอ่อตอนนั้นผมเริ่มเล่นบอลอยู่ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกก็ไม่ไม่ได้ชอบกีฬานี้ เพราะตอนแรกเล่นบอลแค่อยากตัวใหญ่ แล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้ตัวใหญ่ เออ แล้วผมก็เริ่มจากโหนบาร์พอโหนบาร์เสร็จ โหนบาร์เสร็จ อ่า ตอนนั้นที่โรงเรียนก็จะมีให้โหนบาร์ใช่ไหม แล้วผมก็โหนบาร์ ทีนี้ตัวมันไม่ค่อยใหญ่ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วไปแถวบ้าน แถวบ้านมียิมพอดี ผมก็เลยไปเข้ายิม พอพอเข้ายิมไปเรื่อยๆปุ๊บ เออ รู้สึก เออ ชอบว่ะ เห็น พอเห็นร่างกายเราพัฒนาด้วยอะไรเงี้ย แล้วเราแบบเริ่มมีกล้ามขึ้นมา ตัวเริ่มบึกขึ้นมาหน่อย ทีนี้เริ่มมีแรงบันดาลใจแล้ว ผมก็เริ่มห่างจากฟุตบอลเลย พอเริ่มห่างจากฟุตบอลปุ๊บผมก็เริ่มมาเล่นกล้ามแบบจริงจังเลย แต่แต่ตอนนั้นยังไม่คิดที่จะแข่งหรือว่าอะไรมาอะไรขนาดนี้นะ แต่แบบรู้สึกว่าชอบ เออ ร่างกายมันพัฒนาใส่เสื้อแล้วมันแบบกระชับมันแบบเต็มดีมันแบบดูดีนะตอนนั้น โอ้แล้วพอผมเริ่มมาเรื่อยๆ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 ปุ๊บมาเจอโค้ชเออเขาเขาอยู่ยิมพอดี ทีนี้เป้าหมายผมก็เริ่มชัดเจนเลยว่าผมอยากแข่ง เออ เนี่ยครับมันก็ก็เป็นจุดที่ทำให้เริ่มชอบเพาะกายก็คืออยากตัวใหญ่ <laughs> จนมาถึงทุกวันนี้มันก็จนมาถึงระดับแข่งขัน โอเคครับคำถามถัดมา แรงบันดาลใจในการไปแข่งเพาะกาย แรงบันดาลใจของผมนะครับก็ แรงบันดาลใจก็คือถ้วยรางวัล เออ ที่ผมอยากจะได้ แล้วก็ผมอยากมีชีวิตที่ดีกว่าเก่า เออ อยากมีตังค์ใช้ อยากกินอะไรก็กิน อะไรเงี้ย คือแบบ ไม่อยากมีชีวิตที่ถอยหลัง อยากมีชีวิตที่ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ อืม อยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำ นี่แหละครับ แรงบันดาลใจของผม เป้าหมาย คำถามต่อมานะครับ เป้าหมายแรงบันดาลใจในการลุกมาออกกำลังกายในทุกๆวันคือ ก็คือผม ถ้าผมไม่ออก ผมก็จะไม่พัฒนา ถ้าผมไม่ ไม่ ไม่ลุกขึ้นมาทำนะ เพราะว่าการเล่นกีฬานี้มันเริ่มตั้งแต่การตื่นนอนไปจนถึงเราเข้านอน คือมันอยู่ อยู่ อยู่ในชีวิตเราหมดเลย มัน มันจะไม่เหมือนแบบกีฬาทั่วไปอย่างเช่น ฟุตบอลใช่ไหม เออ คุณแค่มีรองเท้าคู่เดียวคุณก็สามารถเล่น เล่นได้ตลอดไป สามสี่ ปีแล้วใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็ฝึกทักษะอะไรเงี้ย แต่กีฬานี้มันไม่ใช่ มันต้องคุมอาหาร ไหนจะ ไหนจะคาร์ดิโอเนี่ย พออยู่นอกยิมนะครับ มัน มันจะแบบครอบคลุมทุกอย่างเลย เออ แต่มันก็แล้วแต่คนชอบนะ อืม ถ้าไม่ทำหุ่นผมก็ไม่พัฒนา เออ ผมก็ไปไม่ถึงเป้าหมาย ใช่ โอเคครับ คำถามต่อมา ลดน้ำหนักให้มากสุดภายใน สิบ วัน โอ้ อันนี้อันตรายนะครับ คำถามนี้ เพราะว่าถ้าเราทำเร็วๆ อ่า ถ้าพูดถึงลดอะมันลดได้ แต่ถ้าแบบลดไวเราก็ต้องรับผลกระทบที่มันตามมา ร่างกายปรับตัวไม่ทัน อะไรแบบนี้ครับ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทำอะไรก็ต้องให้เวลาครับ อืม ต้องให้เวลาสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ เพราะอะไรที่ได้มาไวก็ ก็จะไปไว อืม ให้ คือแบบยังไง ให้เวลากับสิ่งที่เราทำ ไม่ ไม่ต้องรีบร้อนครับ อืม แล้วผลจะออกมาดี เชื่อผม โอเคครับ คำถามถัดมา เล่นกล้ามตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ผมเริ่มเล่นก็ตอน มสามครับ ตอนอายุสิบห้า อืม ตอนนี้ก็ยี่สิบ แต่ถ้ามาเริ่มเล่นแบบจริงจัง มีโค้ชดูแลก็ อ่า ปี ปีครึ่งครับ อืม มาเริ่มแบบแข่งจริงจังนะครับ ปีครึ่ง แต่ถ้าเริ่มเล่นกล้ามยกเหล็กเลยก็ตอนอายุสิบห้าครับ โอเคครับ คำถามถัดมา ทุกวันนี้กินอะไร กินข้าวครับ <laughs> กินข้าวครับ กินข้าว กินไก่ กินน้ำ อะไรเงี้ยครับ แล้วก็คุม คุมบ้างครับ อืม ไม่ ไม่ ไม่ได้คุมแบบเป๊ะๆเหมือนตอนไดเอทนะครับ โอเคครับ คำถามถัดมา มีแค่ม้านั่งกับดัมเบลสามารถเล่นหลังได้ไหมครับ ได้ครับ ได้ครบเลย จริงๆดัมเบลลูกเดียวนี่ก็ได้ ได้เกือบ เกือบทั้งร่างกายนะครับ อืม ดัมเบล row อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะได้ช่วง ช่วง ช่วง lat แล้วใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็อีกท่าหนึ่งผมจำชื่อท่าไม่ได้ เป็นดัมเบลแบบจับแล้วเราก็เอาตัวเราไปพิงกับเบาะ ปรับเบาะให้เท่าอกบนนะครับ แล้วเราก็เอาตัวไปพิงกับเบาะก็ดึงดัมเบลเข้ามา เออ อันนี้ก็ได้หลังเต็มๆนะ หรือไม่ก็ดัมเบล deadlift อืม นี่ก็ได้เกือบทั้งตัวเลย ลอง ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูครับ ถือ ถือว่า ถือว่าดีเลย สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีอุปกรณ์แล้วเล่นอยู่ที่บ้านนะครับ โอเคครับ คำถามต่อมา คิดเมนูอาหารไม่ออก อ้าว <laughs> คิดเมนูอาหารไม่ออก ก็ลองเปิด YouTube ดูครับ เซิร์ชหาเมนูอาหาร หรือไม่ก็ไปดูตามช่อง YouTube อะไรเงี้ยครับ ที่เขาพาไปรีวิวร้านอาหารหรือว่าอะไร เผื่อจะทำให้เราอยากกินบ้าง ไม่ก็ไปเดินตลาดเดินอะไรเงี้ยครับ อืม โอเคครับ คำถามถัดมา ทำไมถึงเชียร์ทีมปีศาจแดงครับ <laughs> อันนี้ชอบครับ ชอบโดยส่วนตัวครับ อืม ดูแบบมีมนต์ขลังดี โอเคครับ คำถามถัดมา ใครเป็นเหตุให้ไว้ผมยาว ตอนแรกที่ไว้ผมยาวก็ ไว้เพราะ เพราะอยากจะลองไว้ เออ เพราะว่าตอนนั้น ตอนนั้นเรียนรอดอแล้วก็ตัด ตัดผมเกรียนมาตั้งแต่ โอ้ จำความได้นี่ก็ตัดผมเกรียนมาตั้งแต่เข้า เข้าอนุบาลเลยนะครับ เออ แล้วผมก็ลอง ลองอยากจะไว้ พอไว้ ไว้ไปไว้มาปุ๊บ เออ จะทำยังไงให้มัน ตัดไปแล้ว ไม่เกิดประโยชน์ เอ้ย ไม่ใช่ จะทำยังไงให้ไว้แล้วให้มันเกิดประโยชน์ เพราะผมชอบ ชอบทำอะไรแล้วให้มันได้ประโยชน์เนี่ย ผมก็เลย เออ คิดได้เอาไปบริจาค ไหนๆ ไหนๆก็เอาไว้มายาวขนาดนี้ละ เออ แล้วก็ลองไว้มาสัก สองปี อืม ก็เลยตัดแล้วก็ไปบริจาค ใช่ครับ แล้วก็รู้ รู้สึกดีครับ อย่างน้อยมันก็เกิดประโยชน์ ไม่ ไม่ ไม่ได้ไว้แล้วไปตัดทิ้งให้เสียเปล่า โอเคครับ คำถามถัดมา นอกจากไก่กินอะไรเป็นโปรตีนหลัก อืม ก็กินไข่ครับ ไม่ไข่ก็ไก่ผมก็กินอยู่อย่างเงี้ย แต่ แต่ถ้าเนื้อวัวก็จะ นานๆทีกิน เพราะว่ามันราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าเนื้อหมู เนื้อหมูนี่ก็จะกินวัน วัน วันที่กินชีทมิลครับ อืม ก็อาจจะทำ ทำลาบบ้าง บางทีก็ทำลาบกับกระทะ แล้วก็เอามากิน บางทีก็ทอดอะไรครับ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วง ไม่ ไม่มีแข่งก็เลยฟรีสไตล์นิดนึง <laughs> ก็ร่างกายก็จะได้ไม่ ไม่เครียดจนเกินไปครับ ตอนไดเอทก็ค่อยไปคุมเป๊ะ โอเคครับ หมดแล้วคำถาม วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ มาตอบคำถามเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ถ้าใครอยากถามอะไร แบบประมาณนี้ที่ผมได้พูดข้างต้นไปก็ ถ้ามีเปิดคำถามอีกก็รอติดตามได้เลยครับใน ไอ จี แล้วก็ Facebook อืม ก็ลองมาถาม หรือไม่ก็จะถามให้ ให้กับตัวเองก็ได้ครับว่าจะพัฒนาตัวเองได้ยังไง ถ้าสงสัยอะไรตัวผมก็ถามได้ อะไรที่ตอบได้ก็จะตอบให้ครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ